สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ <laughs> มาพ้อกันช่วงเที่ยงๆ นะครับ กะหายๆ นะครับ หายไปเป็นอาทิตย์จั่งสิลงคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานประจำอยู่นะครับ กะอย่าเพิ่งลืมกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้เห็นตรงหน้านะครับ เกิดหัวคิดใหม่อีกแล้วนะครับ นี่ก็ฝาครอบลำโพงนะครับ ครอบกันน้ำแหละ กะว่าสิเอาไปติดอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ตัวนี้กะผมก็ได้เจาะรูกลางแล้วนะครับ เจาะรูกลางใส่น็อต M8 นะครับ หัวจม เพื่อว่าบ่อยากยึดใส่ตัวนี้ยึดนะครับ เพราะว่ามันบอบบางโพดนะครับ ผมย้านมันหัก ผมก็เลยบ่ใส่เป็นน็อตยึดตรงกลางเอา ส่วนลำโพงนี่กะสิเป็นลำโพงเก่านะครับ ลำโพงเก่าที่ผมถอดออกมาจากรถแหละ ก็ทำการเอาสีพ่นนะครับ เป็นสีเหลือๆ แล้วครับ สีเหลือจากผมเอามาพ่นตู้นะครับ ก็เป็นสีที่ลอกได้นะครับ กะพ่นชั้นหนึ่งแล้ว เป็นคล้ายๆ พลาสติกนะครับ เป็นยางนี่แหละ และเอาสีดำด้านพ่นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่าผมสิติดหม่องใดนะครับ ตอนนี้กะปูสาดนะครับ ติดเข้าเรียบร้อยนะครับ กะตรงข้างหลังนะครับ ที่หลังซุ้มล้อรถนะครับ มันสิมีเป็นโครงเหล็กนะครับ กะผมได้ทำการเจาะรูนะครับ แล้วก็ยึดเข้าไปใหม่นะครับ คือรูเก่ามันมีอยู่แต่มันอยู่ต่ำเกินนะครับ มันบ่ได้ระดับมัน ผมกะเจาะแล้วก็เอาขึ้นไปอีกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งพุ้นกะบ่รู้ว่าภาพเห็นหรือเปล่านะครับ กะติดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ล็อก กะสิทำการยึดลำโพงแล้วก็เดินสายนะครับ กะเหตุผลหนึ่งที่บ่อยากเอาไปไว้ด้านหน้านะครับ เพราะว่าตรงกระจังหน้ารถมัน ที่เห็นเขาติดกันหลายๆ นะครับ แถวข้างหน้ามันทำความสะอาดยากนะครับ เวลาเขาติดไปแล้ว อย่างหนึ่งอะรถผมมันกระจังหน้ารถเป็นชิ้นเดียวนะครับ มันบ่คือดีแม็ก ดีแม็กมันสิมีสองชิ้นนะครับ ถ้าถอดชิ้นน้อยออกก็อาจจะไปเช็ดลำโพงหรือทำความสะอาดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถยี่ห้ออื่นกะ ผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าหนึ่งสาเหตุหลักก็คือ ถ้าเราไปติดหม่องหั้นนะครับ อากาศที่มันวิ่งมาจากหน้ารถนะครับ มันสิมาปะทะกับหม้อน้ำแม่นบ่ครับ แต่ว่าถ้าเฮาเอาลำโพงไปติดไว้ มันก็สิบดบังนะครับ การระบายความร้อนมันก็อาจสิมีผลนะครับ แต่ว่าอาจบ่น้อยก็หลาย แต่ว่ามันมีแน่นอนนะครับ ผมก็เลยบ่อยากไปยุ่งกับมัน เพราะว่าเครื่องยนต์มันก็เป็นปัจจัยหลักนะครับ ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมามันสิเบิดหลายนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมติดลำโพงเรียบร้อยครับ เดินสายแล้วจั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด อันเสียงนกข้างๆ นี่บ่มีหยังครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง <laughs> หลายคักนก นี่ก็มีแต่ตัวงามๆ ครับ ตัวน้อยๆ พู้น ทางพู้นก็ฮ้องแวกๆ เนี่ย อันนี้มันค็อกเทลมั้งครับ แต่อันนี้ก็เฮลลิงเบิร์ด แม่นบ่ เอิ้นชื่อถืกบ่นี่ อันตัวน้อยๆ อีหยังบ่นี่ อันพู้นก็สายพันธุ์เดียวกับนกแก้วนะครับ ใครสนใจก็เตรียมมา เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งนะครับ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ รอให้มันออกไข่กันนะครับ เดี๋ยวกะจั่งมาเบิ่งกันนะครับ ถ้าใครสนใจเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวสิแบ่งๆ กันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กะ เดี๋ยวจั่งมาติดตามกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งใส่ลำโพงแล้วก็เดินสายเรียบร้อยแล้ว จั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ก็บ่ได้ลงคลิปดนนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ